ดีทุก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 น้องๆหนูๆกันด้วยครับวันนี้เราจะมา พิมพ์ชื่อของ อิโนะสุเกะของใน Thanks for watching นะฮะ ก็ขั้นแรกนะคะ ให้คุณกดรูปเชิญเพื่อนนะ ตรงเนี่ย รูปเป็นคนเป็นคนแล้วก็มีรูปบวกขึ้นมานะ แล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วก็ search ฮะ search อะไรไหมครับ โอเค ผมจะเขียนแล้วฮะ O M O ต้อง M ตัวใหญ่นะฮะ M O N O N O N สองตัวแล้วก็ K E นะคะ แล้วก็443 443 จากนั้นให้คุณกดเข้าไปฮะ พอเจอเสร็จแล้วนะฮะ คุณก็จะเห็นว่ามันมีหลายคนตัวไหนขึ้นไหนฮะคนไหน ผมก็ เดาได้ว่าไอคนที่มันเป็นเนี่ย คือนี่ คน เนี่ย อันที่สามนะฮะ อันที่สามรู้ไหมทำไมถึงอันที่สาม มันจะมีไอตัวโครงกระดูกด้วยใช่ไหมฮะ และทุกคนก็มาดูฮะ นี่ทุกคนนี่แหละตัวจริงอ่ะ เนี่ย มีคนเดียวด้วยนะ เนี่ยไอคนนี้แหละ อ่ะ อิโนะสุเกะนะฮะ อิโนะสุเกะ เนี่ย อิโนะสุเกะนะฮะ เนี่ย อิโนะสุเกะ เนี่ยฮะ เนี่ย thank for watching ทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันเขียนว่า thank for watching นะฮะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคน ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ทดตอนนี้โทรศัพท์ผมมากเลย เนี่ยฮะ thank for watching นี่เลย ในภาพ thank for watching ผมจำได้นี่ thank ภาพใน YouTube ของเขานะฮะ ผมจำได้ คือ thank for watching เขาเล่นหลายโหมดมาก แบบคนไทยก็มีทุกคน เนี่ย thank for watching เขาเล่นเกมเยอะมาก ก็คือผมคิดว่ามันมีแค่คนนี้คนเดียวนะทุกคน เพราะมันมีอิโนะสุเกะด้วยไง ผมรู้ชื่อพวกเขานะฮะ ก็เพราะว่าผมดูแล้ว thank for แล้ว thank for ที่ 443 เนี่ย มันบอกว่าอิโนะสุเกะ มันเป็นในตัวของกระดูกเนี่ย มันพูดว่าอิโนะสุเกะทำอะไรนะฮะ ก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะ ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย